FC มอบให้เบลล่า เรียกได้ว่า บอยวันบันเทิงนั้น ได้กล่าวกลางรายการว่าพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ เบลล่าราณีได้ยุติความสัมพันธ์หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 9 ปี โดยที่ผ่านมาทั้งคู่ได้พยายามปรับเข้าหากันจนตัดสินใจที่จะเก็บความรู้สึกดีๆ นี้ไว้ในฐานะพี่น้อง ท่ามกลางเหล่าบรรดาชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นล่าสุดเป็นรูปอีโมจิร้องไห้ และคอมเมนต์ภาวนาว่า ข่าวการเลิกราครั้งนี้ขอให้เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น โดยเบลล่าก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ โดยได้บอกว่าก็อย่างที่ทุกคนทุกรู้ว่า เราสองคนรู้จักกันมานานแล้ว เรียนรู้ ศึกษากันมาตลอด แต่เมื่อเรามีมุมมองที่ไม่เหมือนกัน ก็มาตกลงปรึกษากันว่าจะเป็นพี่เป็นน้อง รายละเอียดขอไม่ลงรายละเอียดนะคะ แฟนคลับเบลล่าก็ได้จัดเซอร์ไพรส์วันเกิดให้เธอ โดยเบลล่าราณีก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า เบลพูดไม่ออกเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆ เลยนะคะ สำหรับเซอร์ไพรส์วันเกิดล่วงหน้าที่เซอร์ไพรส์มาก มากันเป็นคอนเทนเนอร์ ขนมาบนรถ6ล้อ เอาซี่ เต้าบ้าของเบลล่าเขาไม่ธรรมดาจริงๆ ประทับใจทุก detail เพราะเห็นเลยว่าทุกคนต้องเตรียมกันนานมาก และมีตรวจ ATK กันก่อนด้วย เบลล่าบูมน่ารักมาก เค้กมีชื่อบ้านแฟนคลับทุกบ้าน เทียนสุดปัง ของขวัญก็ของจริงทุกกล่อง นอกนั้นยังมีเซอร์ไพรส์ของขวัญในของขวัญในของขวัญอีกที ขอบคุณที่ให้ใจเบลมากขนาดนี้นะคะ เบลรักทุกคนมาก ประทับใจมาก ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้เสมอนะคะ เบลมีความสุขเท่าโลกเลย #HappyBellaDay 2021 ต้องบอกว่าประทับใจสุดๆ เมื่อล่าสุดเราจะพาทุกท่านมาเปิดของขวัญแฟนคลับ ที่มอบให้เบลล่าราณี หลังเลิกกับเวียร์ ศุกลวัฒน์ทำโซเชียลน้ำตาซึม โดยทางด้านอินสตาแกรมของแฟนคลับเบลล่าราณีก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ปีนี้พวกเราให้รองเท้าเป็นของขวัญวันเกิด ให้ยิ้มหวานเพื่อให้ยิ้มหวานได้รู้ว่ารองเท้าคู่นี้ ไว้ให้แทนความหมาย เจ้าตัวบอกเพราะเลิกกันด้วยความเข้าใจกันและครอบครัวด้วยทำให้เข้มแข็ง สุดท้ายเบลล่าขอบคุณทุกความห่วงใยจากแฟนคลับที่ส่งมา ไม่ว่าเบลล่าคนสวยจะก้าวไปทางไหนอยากบอกให้ รู้ว่าพวกเราห่วงใยและจะคอยเป็นพลังในการเดินทางทุกๆก้าว กำลังใจอยู่ตรงนี้เสมอนะคะ ล่าสุดเวียร์ได้ออกมาเปิดใจแล้วหลังเก็บตัว เงียบมานาน โดยได้บอกว่าลดสถานะเป็นแค่พี่น้องกันจริง ซึ่งได้ปรึกษาพูดคุยกับเบลล่ามาโดยตลอด เรามีการปรับจูนกันมาโดยตลอด แต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว รู้สึกว่าพอลดสถานะเป็นแค่พี่น้องที่ห่วงใยกันก็มีความสุขแฮปปี้ดี ส่วนตัวไม่เสียดายช่วงเวลาที่ผ่านมา 9 ปี เพราะระหว่างทางเราได้แลกเปลี่ยนสิ่งดีๆซึ่งกันและกัน อนาคตบอกไม่ได้ว่าจะกลับมาเป็นแฟนกันอีกหรือไม่ ส่วนเรื่องมือที่ 3 ไม่มีจริงๆ ขอทุกคนอย่าโยงทำให้คนอื่นเดือดร้อน นักข่าวถามว่าอยากมูฟออนเร็วไปไหม เวียร์ตอบว่าผมมูฟออนได้ ไม่ยึดติด ทุกคนต้องก้าวไปข้างหน้า ตอนนี้โสดแล้วทำอะไรก็ได้ รับมีคุยๆสาวนอกวงการบ้าง ในวงการไม่มี